แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ บิ๊กภูมิพงศ์ประสานเสี่ยบิ๊กเกียรติศักดิ์ มอบน้ำดื่มแบรนด์ดัง ซี ทู จำนวน ยี่สิบหก พาเลท ผ่านวัดพระธาตุช่อแฮและอบจ.แพร่ เพื่อช่วยผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดแพร่ค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายภูมิพงศ์ สุนทรเนติวงศ์ ประธานสภา เอส เอ็ม อี ไทยจังหวัดแพร่ และผู้ช่วยสสนิยมวิวัฒนดิฐกุล ร่วมกับหจก. เอ เอส เอ กรุงเทพ ด้วยเสี่ยบิ๊กเกียรติศักดิ์ เอี่ยมพุทธรักษ์ เจ้าของน้ำดื่มแบรนด์ดัง ซี ทู บริจาคน้ำดื่มจำนวน ยี่สิบหก พาเลท เพื่อช่วยผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดแพร่ โดยมอบผ่านอบจ.แพร่ โดยมีนายพิภพ ฐานาวุฒิพงศ์ รองนายกอบจ.แพร่ ได้รับมอบหมายจากนายอนุวัฒน์วงศ์วรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่มาเป็นผู้รับมอบ และได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระโกศัยเจติยรักษ์ รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวง อนุเคราะห์หอฉันวิมลกิติสุนทรเป็นที่เก็บน้ำค่ะ โดยนายภูมิพงศ์กล่าวว่า เมื่อเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมในตัวจังหวัดแพร่ ผมก็ได้ไปเจรจาปรึกษากับทางคุณเกียรติศักดิ์ว่าจะขอบริจาคน้ำให้ทางจังหวัดแพร่ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน หลังจากรับการอนุมัติก็วางแผนจะให้น้ำดื่มเข้ามาในจังหวัดแพร่ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา แต่เนื่องด้วยกำลังการผลิตที่เร่งด่วน อีกทั้งโรงงานยังติดลายผลิตน้ำดื่มให้กับลูกค้าแบรนด์อื่นๆอีก จึงได้คิวแทรกผลิตในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาเลย เมื่อผลิตเสร็จก็รีบแพ็คขึ้นรถออกเดินทางมาจังหวัดสมุทรสาคร มุ่งสู่จังหวัดแพร่ทันที ขออภัยที่การช่วยเหลือมาล่าช้า แต่ขณะนี้ยังมีชาวบ้านทางอำเภอลองและอำเภอวังชิ้นที่ยังได้รับผลกระทบอยู่อีกส่วน จะได้สนับสนุนน้ำดื่มเพื่อเยียวยาหลังน้ำลดให้กับประชาชนในพื้นที่ทั่วจังหวัดแพร่ต่อไป ตามวัตถุประสงค์ของทางอบจ.แพร่ หากทางอบจ.แพร่ต้องการน้ำดื่มเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ผมพร้อมประสานจัดน้ำดื่มมาสนับสนุนให้ในโอกาสต่อไป ทางด้านพระโกศัยเจติยรักษ์ ดอกเตอร์เจ้าคณะจังหวัดแพร่ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงเจริญพรว่า สำหรับน้ำดื่มที่ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใจบุญครั้งนี้ หากหมู่บ้านไหนเดือดร้อนต้องการก็สามารถเดินทางมาเอาที่วัดพระธาตุช่อแฮได้เลย นอกจากนั้นทางวัดยังมีการเตรียมถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนจากภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
กับหจก เอ เอส เอ กรุงเทพโดยเสี่ยบิ๊กซึ่งโดยความเป็นจริงแล้วณลานวัฒนธรรมที่อบจแพร่นั้นเป็นส่วนหนึ่งการรับบริจาคแต่ณเวลานี้ทางอาจารย์วิมลกิติสุนทรถ้าหอฉันหลังนี้มันจุไม่พอก็จะไปฝากไว้ที่พระวิหารพระนาคปรกเต็มทั้งวิหารจากนั้นเราก็จะนำลงไป มอบให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดแพร่ที่ได้รับประสบอุทกภัยด้วย ก็ขอเจริญพรคุณโยมได้กล่าวอะไรสักนิดหน่อยกับพี่น้องประชาชนที่รับชมการถ่ายทอดสดผ่านช่องทางเพจ Facebook หรือ YouTube วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงณเวลานี้เจริญพร
นมัสการครับ ครับก็เนื่องด้วยเกิดอุทกภัยนะครับ ในจังหวัดแพร่เนาะผมบิ๊กภูมิพงศ์นะครับ ในฐานะประธาน สภาวิสาหกิจ เอส เอ็ม อี ไทยนะครับ จังหวัดแพร่ แล้วก็เป็นผู้ช่วยสสในแพทย์นิยม สสแพร่เขตสองนะครับ ก็ตระหนักถึงความเดือดร้อนของพี่น้องชาวบ้านนะครับ ก็ได้ปรึกษากับพรรคพวกกันนะครับ ซึ่งเป็น คุณบิ๊กเกียรติศักดิ์นะครับ เป็นเจ้าของผู้ผลิตน้ำดื่ม ซี ทู นะครับ ซึ่งมีทางแจ็คสันหวังเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ก็เลยเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับ แต่เนื่องด้วยการผลิตการผลิตที่ มีขีดจำกัดนะครับ กะจะให้น้ำมาถึงวันที่ ประชาชนเดือดร้อนจริงๆนะครับ แต่ว่า ด้วยขบวนการผลิตนะครับจึงได้เสร็จเมื่อวานและรีบขึ้นรถมาตอนเย็น มาถึงแพร่ก็เพิ่งมาถึงเลยครับ จากจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็ทั้งนี้อาจจะ ฝากไปทางท่านทางท่านนายก อนุวัฒน์วงศ์วรรณนะครับ เป็นผู้ ประสานเพื่อจะแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนต่อไปนะครับ ทั้งนี้ยังมีพื้นที่ ที่ยังได้รับผลกระทบทางอำเภอลองอำเภอวังชิ้นนะครับ แล้วก็ช่วยเยียวยา พี่น้องที่ได้รับผลกระทบทั้งจังหวัดนะครับ ก็ถือว่า เป็น เกียรตินะครับ แล้วก็ได้ทำอะไรให้กับบ้านเกิดนะครับ ขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณอนุโมทนาสาธุกับคุณโยมภูมิพงศ์สุนทรนิติวงศ์หรือว่าบิ๊ก ในนามของประธานสภาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมไทย สภา เอส เอ็ม อี นะจังหวัดแพร่นะซึ่งเป็นผู้ประสานงานนะและเป็นผู้ช่วยท่านสสนิยมวิวัฒนดิฐกุลร่วมกับหจก เอ เอส เอ กรุงเทพโดยเสี่ยบิ๊กเกียรติศักดิ์เอี่ยมพุทธรักษ์เจ้าของน้ำดื่มแบรนด์ดัง ซี สอง บริจาคน้ำจำนวนถึง ยี่สิบหก พาเลท ยี่สิบหก พาเลทนี่มันคืออะไรเป็นภาษาอะไรนะฮะนะฮะเขาเรียกว่าอะไรทั้งหมดเนี่ย นะฮะ
พี่หนานพุทธิพัฒน์ ดึงมาเป็นแพ็คเลย
เอาละ เอาละ
น้ำจิ้ม
อันนี้นอกจากน้ำท่วมแล้วนะไปช่วย เออ กินละกินละกินละอิ่มละอย่างมาเอาได้เลย
ครับ
นะ
อ่า
มาเอาได้เลยบางครั้งคนวัดจะลงไปเนี่ยอาจจะจ้า
แจ้งในข่าวเลย อ่า
แต่ถ้าเขาต้องการซื้ออ่ะใครต้องการน้ำมาเบิกที่วัด
ง่ายวันนี้ตอนก่อนก็ง่าย
อ่าแบรนด์นี่นะ
อืม
กรุงเทพนี่นะหาซื้อกันเพราะว่าขายในเซเว่น
สามอ่ะเหรอ
แต่ก่อนจริงแต่ก่อนดีว่าถ้าแจ็คสันหวังจะมาเมืองไทยเนาะเขาก็จะมีคอนเสิร์ตไม่อย่างนะต้องสั่งสมมติว่าใครอยากจะมีซิทธิ์ซื้อบ้านเนี่ยต้อง
อ๋อ เหรอ ห้านี่นะ สามถึงห้าเอานับด้วยนะว่ากี่ นั่นแหละ จันทร์มาหมดเลย จันทร์ลงมาหมดเลยจะได้รู้ว่าชั้นหนึ่งมัน
นี่นะที่เพิ่งจะหายแล้วนี่นะ
เนี่ยถึงสามโมงเลยไปแล้วนี่